จิตจะรู้สึกว่าตัวเองเห็นโอกาส แล้วก็สะสมจากเล็กๆน้อยๆก่อน แล้วก็โตขึ้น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  นี่คือจิตที่เห็นโอกาส แต่จิตที่บอกว่าจะต้องเอา2 เดือนอะให้ได้10 ล้าน 3 เดือนต้องได้10 ล้าน อันนี้คือสมองมันกลับด้านไง สมองมันคิดแต่ว่าจะเอา รู้ป่ะ สมองนึกว่าต้องการแบบเดิม จึงได้รับผลลัพธ์เดิมนะ ลูกศิษย์ติดเรื่องแบบว่าเหมือนเขาไปอาจจะโดนแบบไปลงทุนอะไรสักอย่างอะนะคะ ก่อนหน้านี้ซึ่งไม่ใช่ Forex แล้วก็ก่อนมาเรียนกับโค้ชด้วย แล้วปรากฏว่าเขาเข้ามาเห็นวิธีการทำกำไรแล้วเขาบอกโอ้ยได้กำไรจริง แล้วเขาก็คิดว่าจะเอา10 ล้านคืนภายในเดือน2 เดือนนี้ โค้ชบอกว่าไอ้นั้นอะเวลาสมองคุณคิดอะมันจะวิ่งไปหาข้อมูลเดิมที่คุณเคยเสียไป แล้วสมองก็คิดซ้ำๆคุณก็คิดถึงเหตุการณ์นั้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆที่คุณเคยล้างพอร์ตก่อนหน้านี้ หรือว่าคุณเคยเสียจากการลงทุนเรื่องอื่นไปก่อนหน้านี้ คุณรู้ไหมคะ การที่สมองคิดซ้ำๆเรื่องเดิมๆเรื่องที่แบบว่าเรื่องเจ็บปวดหรือว่าเรื่องที่ล้มเหลวหรือว่าเรื่องที่ขาดทุนบ่อยๆบ่อยๆจะเอาคืนจะเอาคืนนั่นแหละ รู้ป่ะ สมองจะคิดว่าคุณต้องการแบบเดิม